พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันอังคารที่ สาม กันยายน คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ คำพยานชีวิตโดยคุณกุมาลาวาตี ซุนดาริ จาการ์ตา อินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่อง การรักษาสันติภาพ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมโรมบทที่ สิบสอง ข้อ สิบแปด ถ้าเป็นได้คือเท่าที่เรื่องขึ้นอยู่กับท่าน จงอยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน คุณกุมาลาวาตี ซุนดาริ เป็นพยานว่า
ทุกวันเสาร์ ดิฉันจะออกไปทานอาหารเย็นกับครอบครัว สมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวมักต้องการอาหารจีน แต่ดิฉันชอบที่จะลองอาหารที่แปลกใหม่ การเลือกร้านอาหารที่เราทุกคนชอบเป็นเรื่องที่ท้าทาย แทนที่จะเถียงกัน ดิฉันมักจะแนะนำให้เราทานที่ร้านอาหารที่มีอาหารหลากหลาย วิธีนี้ทำให้เราสามารถเพลิดเพลินกับการใช้เวลาร่วมกัน แทนที่จะเสียเวลามาโต้เถียงกัน ในจดหมายของอาจารย์เปาโลถึงชาวโรมัน อาจารย์เปาโลได้ยกเรื่องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นว่ามีความสำคัญมาก ถึงแม้จะยากก็ตาม สันติสุขที่อยู่ในใจเราสามารถช่วยให้เราหาวิธีป้องกันไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาท ที่จะทำให้เกิดความเป็นศัตรูกันได้ เมื่อเราเปิดใจรับพระเจ้า พระวิญญาณสามารถช่วยเราสร้างสันติสุขในทุกความขัดแย้ง เพื่อไม่ให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ เราจะยังคงพบกับความขัดแย้ง แต่พระปัญญาของพระเจ้าสามารถช่วยให้เรารู้วิธีการรับมือด้วยความช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราสามารถหาทางแก้ไขปัญหา เพื่อที่เราจะได้มีความสงบสุขในความสัมพันธ์ของเรา และชื่นชมในความรักของพระเจ้าได้ตลอดเวลา ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อข้าพเจ้าอาศัยอยู่ในสันติสุขของพระเจ้า ความสัมพันธ์ดีขึ้น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อความสัมพันธ์ในครอบครัว ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดดลใจข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระปัญญาและสันติสุขที่มาจากพระองค์ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ข้าพระองค์ทั้งหลายจะพบความสงบและความชื่นชมยินดีในพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ